เมนูที่ชอบที่สุดก็คือแกงไตปลาของคุณแม่จู้
ทุกอย่างช่างดูเหมือนฝัน ตั้งแต่เราได้พบกัน เธอเติมให้ฉัน
อาหารของคุณแม่จะมีรสชาติเข้มข้นมากเพราะว่าคุณแม่ทำรสจัดจ้านเผ็ด
เต็มโดยไม่ต้อง เอ่ย
แกงไตปลาที่เป็นเมนูหลักประจำบ้าน
แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลย ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลย
ปัจจุบันนี้แม่ เสียชีวิตไปนานแล้วก็ยังประทับใจในรสชาติอาหาร
ฉันก็คง ต้องบอกฉันรักเธอ
แล้วก็พยายาม ฝึก ทำอาหารที่เหมือนกับแม่ทำทุกอย่างด้วยใจ
ความรักของแม่คือรสชาติที่ไม่มีวันลืม ร้านคุณแม่จู้ของฝากเมืองภูเก็ต พุทธศักราช 2482